ค่ะ แล้วเราก็มาดูข้าวนะที่ พันธุ์ อะไรนะคะพี่บูล
พ่อเวียดนามจ้ะ
ข้าวหอมเวียดนามนะคะข้าวพันธุ์หอมเวียดนามที่ออกรวงแล้วนะคะ เป็นอีกแปลงหนึ่งของพี่บูลกับพี่ชูชินเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ทีนี้ เราจะมารู้ว่าข้าวที่ออกรวงแล้วเนี่ย จากที่พี่ชูชินถืออยู่นะคะโมติเวเตอร์เรานะคะ ใช้กับข้าวพันธุ์หอมเวียดนามได้ผลยังไงค่ะพี่ชูชินเนี่ยค่ะโมติเวเตอร์เนี่ยค่ะพี่ใช้ยังไงแล้วมันได้ผลยังไงกับข้าวนะพี่เห็นไหม
ก็ใช้10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรหรือ25 ลิตรนั่นแหละต่อหนึ่งเป้นั่นแหละ
พี่ฉีด
เออ
ตอนไหน
ฉีดละฉีดตอนที่ข้าวรวงโน้ม
ไหนประมาณไหนพี่อย่างนี้คือมันเลยหรือยังไงนี่ฉีดได้กี่วันแล้ว
โน้มโน้ม นี่แหละมันใกล้
ประมาณนี้แหละ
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 พี่จับรวงข้าวให้ดูหน่อยสิเนี่ยว่ามันดียังไง
เออ ก็ประมาณเนี่ยรวงมันโน้มโน้ม
อันนี้ฉีดไปได้กี่วันแล้วคะ
ต้องสมบัติ
ต้องวันนะต้องวัน
ต้องสมบัติ
ฉีดไปได้ 2-3 วัน เม็ดข้าวพี่เห็นว่าเป็นไงบ้าง
ก็ดี เม็ดไส้เม็ดเต้งดี
เม็ดใสเม็ดเองดี
น้ำหนักดี
แปลงนี้เนี่ยพี่กี่ไร่ ข้าวพี่แปลงนี้
4 ไร่
14 ไร่ ได้กี่เกวียนครั้งที่แล้ว
ก็10 กว่าเกียร์ 16 เกียร์ก็มี15ก็มี
6 เกียร 6 เกียร
14 ไร่ได้16 เกวียน
จ้ะ
พอใจไหมพี่บูล
พอใจจ้ะ
ไม่พอใจยาวเยอะๆ
<laughs> แอบถาม
ก็เจ้าของขาวน่ะ
ไปรูปในทุ่งนา
วันนั้นเจ้าของขาวเขาเด็ดแปลงที่ไทยเมื่อกี้นะเด็ดไปนับที่บ้านน่ะ 200 กว่า
เจ้าของขาวที่พวกหมาเขาปลูกเขามานะเขายังมาดูเลย
เขาตามมาเขาบอกว่า ดีฟ้าที่เขาทำ
รอ
เขาบอกโอ้โหป้าทำเก่งจังเขาว่างั้น
โอ้เม็ดทำไมใหญ่กว่าของเขา
บอกป้าทำไม
ที่จริงก็ข้าวเนี่ยเม็ดมันเล็ก
เหรอ
ที่จริงนะคะเขาเม็ดเล็กเม็ดสั้นพอมาอยู่กับชาตินี้เม็ดใหญ่เม็ดยาว
อ๋อ จ้ะจ้ะ
ก็ยังว่าเม็ดใหญ่กว่า
เขาบอกว่าป้าทำนาเก่งจังเขาว่างั้น
มันจะเกี่ยวกับที่เดี๋ยวพวกนี้หรือเปล่าผมไม่รู้
เกี่ยวไหม
เกี่ยวค่ะเกี่ยวเพราะมันบำรุงไง
เพราะฉันฉีดตลอด
จ้ะ
ตั้งข้าวเหล็กยันข้าวออก
ดินเราก็ดีนะต้นมันก็สมบูรณ์ต้นมันสมบูรณ์มันก็ออกเม็ดออกรวงได้ดีไง
จ้ะ จ้ะ ข้าวไปเด็ดไปซ่องซ้ำหลวงบอกต้องรอตัวเม็ดเจ้าของขาวก็เอาเด็ดไปเลยนะ
เด็ดเอาไปรับมาเลย
ที่ซื้อเข้ามา
จ้ะ
<laughs> เจ้าของ
แล้วไม่คิดตังเขาอ่ะเขาเอาไปหลายเม็ดเลยนะ 2-3 รวง
<laughs>
600 เม็ดเลยพี่ ค่ะพี่ชูชินข้าวแปลงนี้จะได้เกี่ยวประมาณวันที่เท่าไหร่พี่
แต่อย่างเงี้ยเลย
ค่ะ จะครบ90 วันนี่วันที่เท่าไหร่
23 ครบ 90วัน
23คืออาทิตย์จะถึงเนาะ
จ้า
90 วันแล้ว เลย23 วันวันนี้จะได้เกี่ยวประมาณวันไหน
ประมาณสัก27 28
ประมาณวันที่ 27 28นะคะจะได้เกี่ยวข้าวแปลงนี้
ประมาณ
แล้วพี่ใช้โมติเวเตอร์เนี่ยเห็นว่าเม็ดข้าวมันดียังไงครับพี่
ก็เม็ด
จับใช่ไหม
มันไส้เม็ดไส้เม็ดเต่ง
ไหน
น้ำหนักดี
รวงหนึ่งนี่กี่เม็ดเนี่ยที่พี่บอก
รวงนึงอ่ะอ๋อ200 กว่าเมตรนะรวงอ่ะ
รวงหนึ่ง200 กว่าเม็ดเนี่ยจากตัวนี้นะคะโมติเวเตอร์นะคะ
รวง
มั่นใจยังไงกับโมติมากน้อยแค่ไหน
ก็ชอบ
ชอบใช้อยู่
พี่บุญบอกว่าชอบให้กี่เปอร์เซ็นต์พี่บุญ
จ้ะ 100% อ่ะ
ให้100%กับโมติเวเตอร์นะคะ ใช้ต่อก่อนเกี่ยวประมาณ 20 วันนะคะโมติเวเตอร์นะคะ ใช้ได้เลยกับนาข้าวข้าวทุกพันธุ์
ทุก
จ้ะ
จะได้ดีถ้าใช้
พัน จะใช้โมติเวเตอร์
ได้ใช้โมติเวเตอร์นะคะ นี่แหละโสมแดงเนาะใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
จ้ะ